ตอนนี้ผมขับรถมาอีกที่หนึ่งนะฮะ ที่ที่จะ สามารถ ต้มน้ำร้อนชงมาม่ากินนะครับ ตอนนี้หิมะก็ตกลงมาเล็กน้อยนะครับ ก็หวังว่าจะตกลงมาเยอะกว่านี้นะครับ อยากจะนั่งซดมาม่าท่ามกลางหิมะตกนะครับ บรรยากาศมันจะได้สุดยอด ได้อารมณ์ กับความอร่อยของมาม่าในฤดูหนาวใช่ไหมครับ เดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปอีกสักพักหนึ่งนะ เส้นทางเดินนี้จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ คนจะน้อยมากนะครับ เพราะว่าเป็นเส้นทางเดินที่ ค่อนข้างจะยากนะครับ เหมาะกับคนที่มีสภาพร่างกายที่แข็งแรงเท่านั้นนะครับ โอ้ตกมาแป๊บเดียวหยุดตกไปละหิมะ โอ้ตกมาเยอะๆร่างกายต้องการปะทะกับหิมะมากครับ วันนี้ผมจะนั่งต้มมาม่าที่นี่นะครับ ต้องต้มมาม่าใกล้ๆกับ ริมลำธารนะ เพราะว่า เป็นกฎของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ป้องกันไฟป่านะครับ เราอยู่ประเทศญี่ปุ่นเราก็ต้องเคารพกฎกติกาของสังคมญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าเราจะมาอยู่ญี่ปุ่นทำงานเสียภาษีให้กับรัฐบาลญี่ปุ่น เราก็ต้องเคารพกฎใช่ไหมครับ เราจะมาทำตามอำเภอใจตัวเองไม่ได้แบบ ไทยแท้เนี่ยไม่ได้เลยนะ เพราะว่าสังคมญี่ปุ่นกฎกติกานั้นสำคัญมากนะครับ ถึงแม้ว่าอยู่ตรงจุดเนี้ย ผมจะไปต้มมาม่า ก็ไม่มีใครมาเห็นผมหรอก แต่ว่า ไม่มีใครมาเห็น แต่เราก็ต้องมีจิตสำนึกใช่ไหมครับว่าถ้าเราทำอะไรที่ผิดกฎหมายญี่ปุ่นไปเนี่ย มันก็ไม่ดีต่อตัวผมเอง แล้วก็ธรรมชาติญี่ปุ่น แล้วก็สังคมญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ดังนั้นการเคารพกฎกติกาเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างมากนะในสังคมญี่ปุ่น สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้บ่นถึงพฤติกรรมที่แย่ๆของชาวเวียดนามบางกลุ่มนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนเวียดนามก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีใช่ไหมครับ เช่นเดียวกับคนไทยนะครับก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี เวียดนามเข้ามาทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายก็เยอะนะครับ หลบหนีเข้าเมืองก็ไม่น้อยนะครับ ปัจจุบันนี้ชาวเวียดนามเดินทางเข้ามาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นเยอะเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในบรรดาแรงงานชาวต่างชาตินะครับ อันดับ2เป็นคนจีนนะครับ อันดับ3ยังเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ แน่นอนว่าจำนวนประชาชนคนเวียดนามเนี่ย ที่มาแบบถูกต้องตามกฎหมายมาแบบมีวีซ่าก็มีจำนวนเยอะนะครับ หลบหนีเข้าเมืองเนี่ยก็มีจำนวนเยอะเช่นเดียวกันนะครับสองกลุ่มนี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไปนะครับ ไม่ว่าคุณจะสัญชาติไหนแน่นอน ในแต่ละประเทศมีทั้งคนดีและคนไม่ดีใช่ไหมครับ ถ้าเป็นคนดี ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนผู้คนก็ต้อนรับ ถ้าเป็นคนไม่ดี แม้อยู่กันทั้งประเทศตัวเองเนี่ยก็ไม่มีคนต้องการใช่ไหมครับ วันนี้ผมอยากจะ เล่าเรื่องจริงที่ผมประสบพบเจอมาเกี่ยวกับคนเวียดนามนะครับ ผมไม่ได้นั่งเทียนโม้ ผมเพิ่งเจอมาแบบสดๆร้อนๆเมื่อ2สัปดาห์ก่อนนะครับ คิดอยู่นานเหมือนกันว่าอยากจะเล่าไหม เพราะว่าไม่ต้องการให้มันเกิดกระแสดราม่า ถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวจะมีคนมาว่าเราด้อยค่าคนเวียดนามอีกซึ่งคนไทยเนี่ยใช้คำว่าด้อยค่าเนี่ยเปลืองมากนะ ถ้าคุณดีจริงเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวใครจะมาด้อยค่าคุณนะครับ เพราะว่าคนที่จะด้อยค่าตัวคุณได้นั้นก็คือตัวของคุณนั่นเองนะครับ ไม่ใช่คนอื่นนะครับ ถ้าคุณดีจริง เป็นคนดีประพฤติปฏิบัติตัวอยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศที่คุณไปอาศัยอยู่เนี่ย คุณไม่ต้องกลัวหรอกครับ ไม่มีใครมาด้อยค่า และไม่มีใครมาว่าคุณได้นะครับ เพราะว่าคุณเคารพกฎหมาย และก็ทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของประเทศที่คุณไปอาศัยอยู่นะครับ ไม่มีใครด้อยค่าคุณแน่นอนนะครับ ไม่มีใครว่าคุณด้วยซ้ำนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ชาวเวียดนามเนี่ยมาอาศัยอยู่ญี่ปุ่นเยอะมากนะครับจำนวนที่เยอะของคนเวียดนามเนี่ยย่อมมีคนเลวปะปนเข้ามาอาศัยอยู่นะครับ แม้กระทั่งชาวเวียดนามเองเนี่ยก็ไปคอมเมนต์แล้วก็บ่นด่าชาวเวียดนามด้วยกันเองนะครับว่าทำให้คนที่ตั้งใจมาทำงานหาเงินส่งกลับไปบ้านเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยต้องพลอยลำบากต้องถูกคนญี่ปุ่นตราหน้าว่าเป็นคนไม่ดีในสังคมญี่ปุ่นใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันคลิปที่ผมทำพูดมาหลายๆคลิปเนี่ยผมก็ต้องการสื่อให้ทุกคนเห็นว่าเราเป็นคนไทยเนี่ยซึ่งมีจำนวน ไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าเทียบกับคนเวียดนามในประเทศญี่ปุ่น เราก็ควรจะประพฤติปฏิบัติตัวเองนั้นให้อยู่ภายใต้กฎหมายของรัฐบาลญี่ปุ่น มาทำงานให้ถูกต้องตามกฎหมาย หรือว่าใครก็ตามที่กำลังหลบหนีเข้าเมืองเนี่ยก็ควรจะใช้ชีวิตอย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวไม่ไปทำผิดกฎหมายของประเทศญี่ปุ่นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ เพราะว่าการที่คุณมาทำงานแบบผิดกฎหมายเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว ถ้ายิ่งคุณมาอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น คุณยิ่งทำตัวเป็นคนไม่ดีทำผิดกฎหมายญี่ปุ่นอีกมันก็จะมีความผิด2เท่าใช่ไหมครับ การที่ผมทำคลิปลักษณะแบบนี้ ผมไม่ได้มีเจตนาจะด้อยค่าคนประเทศไหนทั้งนั้นครับ แม้กระทั่งประเทศของตัวเองเนี่ยก็มีคนไม่ดีนะครับ มาอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ คนไทย คือมันมีทุกประเทศใช่ไหมครับ คนไม่ดีนะครับ ดังนั้นเราจงมาช่วยกันอย่าให้คนไม่ดีเหล่านั้นมาสร้างชื่อเสียงที่ไม่ดีให้กับสังคมญี่ปุ่นนะครับ โดยเฉพาะคนไทยด้วยกันเองเนี่ย ผมขอกราบและวิงวอนเลยนะ เรามาอยู่กันเพียงจำนวนเล็กน้อยถ้าเทียบกับชาวเวียดนาม เราจงอย่าสร้างปัญหาให้กับสังคมคนญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้คนญี่ปุ่นเขาแยกไม่ออกเลยนะครับ ท่านผู้ชมว่านี่คือคนไทยนี่คือคนเวียดนามเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าเดินทางไปที่ไหนก็ตามเนี่ย คนญี่ปุ่นก็จะเข้ามาทักผมเลยนะครับ เวียดนาม Are you เวียดนาม เวียดนาม โอ้โห ผมฟังแล้วผมรู้สึกแบบนี่หน้าผมแบบเนี้ยมันเหมือนเวียดนามตรงไหน หน้าผมนี่คนไทยแท้ 100% เลยนะครับ ผมก็หมัดเท้าเข่าศอกกิ่งกอกตบย้ำสร้างความช้ำให้กับศัตรูนะครับ นายขนมต้มนะครับ ก็ไล่เพลงมวยให้คนญี่ปุ่นดูนะครับ ว่าผมเป็นนักมวยไทยนะครับ เป็นครูมวยไทยนะครับ แค่นั้นแหละทุกอย่างจบตรงที่มวยไทย เพราะว่าคนญี่ปุ่นไม่มีใครไม่รู้จักมวยไทยนะครับ ดังนั้นผมจึงโชคดีนะครับ ที่ผมเป็นครูมวยไทย แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ คนญี่ปุ่นเขาเคารพนับถือมวยไทย แล้วก็ให้การเคารพคำว่าเซนเซนะครับ อาจารย์นะครับ แน่นอนครับเขาทักผมผิดตลอดนะครับ ผมก็ต้องอธิบายแบบนี้ตลอดแม้กระทั่งชาวต่างชาติเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนปาลศรีลังกา อินโดนีเซียต่างๆ พวกนี้เขาคิดว่าผมเป็นคนเวียดนามเนี่ยเพราะคนเวียดนามมาอาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเยอะที่สุดนะครับ คนญี่ปุ่นเขาก็ไม่สามารถแยกได้นะว่านี่คือคนเวียดนามนี่คือคนไทยนะครับ การทักเราก่อนว่าเราเป็นคนเวียดนามเนี่ยก็รู้สึกนะก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ ผมรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าผมจะภูมิใจนะ เพราะว่าผมภูมิใจในความเป็นคนไทยของผมนะครับ ทุกคน เข้าเรื่องนะครับ ประสบการณ์ตรงที่ผมโดนคนญี่ปุ่นขับไล่ออกนอกประเทศนะครับ ผมเจอมากับตัวนะครับ อย่างที่เรียนไปนะเมื่อ2สัปดาห์ก่อนนะครับ ผมไปร้าน Max Value นะครับ ไปนั่งกินอาหารกับลูกน้องนะซื้อน้ำดื่มมานั่งคุยกันเฉยๆนะครับ คุยเรื่องงานนะไม่ได้คุยเสียงดัง ยืนยันนะไม่ได้คุยเสียงดังนะครับ เพราะวันนั้นเราไปกับคนญี่ปุ่นด้วย ระหว่างที่ผมนั่งดื่มน้ำอยู่เนี่ย คนญี่ปุ่นเนี่ยลูกน้องผมเนี่ยก็ไปซื้อของนะครับ โต๊ะข้างๆมีชาวญี่ปุ่นนะครับ เป็นคนน่าจะแต่งตัวเหมือนคนงานก่อสร้างหรือว่าพนักงานโรงงานนะครับ ดูจากการแต่งตัวนะครับ เขาก็นั่งทานข้าวอยู่นะครับ แล้วเขาก็บ่นขึ้นมา แปลเป็นภาษาไทย เหม็น กูเหม็นคนเวียดนาม โอ้โห กูเกลียดเวียดนาม โคตรเกลียดเลยคนเวียดนามเนี่ยมาทำไมเยอะแยะ เหม็นมากคนเวียดนาม กูไม่ชอบคนเวียดนาม เขาก็บ่นบ่น ผมก็ถามว่าคุณว่าใครเนี่ย เขาก็ลุกขึ้นยืนแล้วเขาก็ ชี้หน้ามาไล่ผมว่ามึงกลับประเทศของมึงไปเลย กูไม่ชอบคนเวียดนาม กูเกลียดคนเวียดนาม เวียดนามตัวเหม็น กูไม่ชอบคนเวียดนาม เวียดนามขี้โกหก เวียดนามตัวเหม็น คือประมาณนี้เลย เขาบ่นของเขาเยอะมากเลยนะ ผมอยากจะถ่ายคลิปแล้วเก็บเอาไว้มากนะ แต่ตอนนั้นนะผมอะ นึกไม่ถึงเลยว่าต้องถ่ายคลิปนะครับท่านผู้ชม ก็ยืนฟังแล้วก็ งง เอ้ามาด่าเราเป็นเวียดนาม ตอนนั้นผมก็ไม่ได้โกรธเขามากนะ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนเวียดนาม ผมเป็นคนไทย ผมก็ขอบคุณครับ ก็แบบไม่ได้แบบอยากจะมีเรื่องอะไรกับเขา ก็กลับไปนั่งกิน เขาก็กลับไปนั่งกินเหมือนเดิม แต่เขาก็ยังบ่นไม่หยุดด่าอยู่นะคือขับไล่ผมออกจากประเทศญี่ปุ่น ขับไล่คนเวียดนามไม่ให้อยู่ในประเทศญี่ปุ่นตลอดเวลา ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันหนักเกินไปละ ในเวลานั้นลูกน้องผมเดินทางกลับมาพอดี เขาก็ได้ยินคนญี่ปุ่นคนนี้บ่นว่าให้ผมอยู่ เขาก็เลยจับมือถือขึ้นมาเขาโทรหาตำรวจเลย โทรไม่ถึง3นาที ต้องบอกว่าไม่ถึง3นาทีนะครับ ตำรวจมาประมาณ10คน เขาก็กันผมกับลูกน้องผมออกไปยืนคุยข้างนอก แล้วอีก5คนก็ไปคุยกับคนญี่ปุ่นคนนั้นอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกน้องชาวญี่ปุ่นของผมก็ได้อธิบายให้กับตำรวจฟังนะว่าเรามานั่งกินกันเฉยๆ ไม่ได้ส่งเสียงดัง ไม่ได้ทำการรบกวนใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าคนญี่ปุ่นคนเนี้ย ใช้วาจาไม่สุภาพขับไล่คนเวียดนามออกนอกประเทศอะไรเงี้ย แต่ว่าอาจารย์สองท่านเนี่ยเป็นคนไทยไม่ได้เกี่ยวกับคนเวียดนามเนี่ยซึ่งเขาคงมีความหลังที่ไม่ดีกับคนเวียดนามและเลยมาลงกับ อาจารย์ทั้งสองท่าน ซึ่งก็คือผมกับลูกน้องผมนะครับ คือผมเข้าใจความรู้สึกเขาอาจจะทำงานในโรงงาน แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานเป็นคนเวียดนามเยอะหรือเปล่านะครับ อาจจะเจอปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งในโรงงานหรือว่าในบริษัทของเขา ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ แต่เขาโกรธมากเขาแบบโอ้โหด่าแบบรัวเป็นปืนกลเลย รัวแบบไม่หยุดนะครับ จนกระทั่งลูกน้องผมถึงต้องโทรหาตำรวจนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าตำรวจที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ทำงานได้ดีมาก โทรไม่ถึง3นาทีเนี่ย คือวูดมาเลยรถตำรวจมาอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็มา10คนเลยโหคนในร้าน Max Value นี่คือมองกันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย จากนั้นตำรวจญี่ปุ่นเขาก็มาบอกผมว่า คุณรบกวนย้ายที่คุยกันได้ไหมครับ ผมก็บอกอ๋อไม่มีปัญหาครับพอดีผมกำลังจะกลับพอดี และเขาก็กล่าวคำขอโทษกับผมด้วยครับ ที่ผมต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้กับคนญี่ปุ่นที่อารมณ์ร้อนแล้วก็ใช้วาจาไม่สุภาพแล้วก็ขับไล่ผมออกนอกประเทศนะครับ ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรเขานะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ด่าผม <laughs> เขาด่าคนเวียดนามนะครับ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยเราเป็นผู้ชายที่มีกล้าม มีหุ่นแบบล่ำบึกแล้วลูกน้องของเราก็ตัวไม่เล็กนะฮะเฮ้ยแต่คนญี่ปุ่นตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยทำไมเขาถึงกล้าใช้วาจาแบบ ห้าวมากคือแบบเหมือนกับอยากจะท้าดวลท้าต่อยอะไรประมาณนั้น แต่ด้วยประสบการณ์ 12 ปีเต็มในประเทศญี่ปุ่นของผมนะครับท่านผู้ชม เทคนิคแบบนี้ใช้กับผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมรู้กฎหมายญี่ปุ่นนะครับ คนญี่ปุ่นอะตัวเล็กนิดเดียวบอกเลย ถ้าผมต่อยเขาเนี่ยเปี้ยงเดียวเนี่ยคือเขาได้กลับบ้านเก่าแน่นอนนะฮะ คือเรารู้กฎหมายญี่ปุ่นเนี่ยสังคมญี่ปุ่นอะถ้าเราทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยเรายืนด่าชี้หน้าด่าด่าไปเถอะจะใช้คำพูดด่าอะไรก็ได้ด่าได้หมดอะ ซึ่งยังไม่ใช่เป็นความผิดของญี่ปุ่น ถ้าเมื่อไหร่เราไปผลักอกหรือว่าไปชกเขาก่อนเนี่ยนั่นแหละเราจะผิดเต็มๆยิ่งผมเป็นครูมวยเป็นนักมวยเนี่ยโอ้โหเขามองว่าผมมีอาวุธมีดหรือว่าปืนอยู่ในมือผมเลย เพราะว่าเรามีวิชาต่อสู้ แต่คนญี่ปุ่นคนที่มาว่าผมเนี่ยเขาเป็นคนธรรมดาไม่มีวิชาอะไรคือเหมือนกับว่าไม่มีอาวุธอยู่ในมืออย่างเงี้ยผมก็จะโดน กฎหมายญี่ปุ่นอะ เล่นงานผมเป็น2เท่าหนักกว่าคนปกติเป็น2เท่านะครับเพราะว่าเราเป็นครูมวยไทยแล้วก็เป็นนักมวยไทยอาชีพนะครับ นี่ครับกฎหมายญี่ปุ่นเขา ให้ความสำคัญเรื่องการทะเลาะวิวาทเป็นอย่างมากนะคือเขาห้ามเด็ดขาดนะครับใครเปิดก่อนเนี่ยซวยนะครับในสังคมญี่ปุ่นนะครับถ้าผมไปต่อยเขาเปี้ยงเนี่ยเกิดเขาเจ็บไปทำงานไม่ได้เขาอาจจะ over action เรียกร้องค่าเสียหายผมเท่าไหร่เนี่ยผมก็ต้องจ่ายให้เขานะครับนี่แหละครับกฎหมายของประเทศญี่ปุ่นเขาบังคับใช้อย่างรุนแรงบังคับใช้กับทุกคนนะครับคนที่มาเที่ยวญี่ปุ่นอ่ะถ้าเจอเหตุการณ์แบบผมนะครับรบกวนเดินหนีนะครับไปหาคนเยอะๆไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกับคนพวกนี้ไปหาสถานที่ที่มีคนเยอะๆแล้วก็หนีซะถ้าเกิดเขายังรังควานไม่หายก็ โทรแจ้งตำรวจหรือว่าไปขอความช่วยเหลือจากคนญี่ปุ่นกลุ่มที่อยู่แถวนั้นนะครับถ้าคุณอยู่ตัวคนเดียวเดินหนีให้เร็วที่สุดอย่าปะทะนะครับเพราะว่าสังคมญี่ปุ่นนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาก็ต้องเข้าข้างคนประเทศเขาก่อนเป็นอันดับแรกนะนี่คือมันเป็นพื้นฐานเบสิกเลยในแต่ละประเทศนะครับแต่ผมโชคดีที่ผมพูดภาษาญี่ปุ่นได้แล้ววันนั้นมีลูกน้องเป็นคนญี่ปุ่นมาอธิบายด้วยเราก็มี power ทั้งสอง พลังในการอธิบายและก็โต้แย้งไปดังนั้นตำรวจเนี่ยเขาก็รู้จัก มวยไทยรู้จักครูมวยไทยอะไรเงี้ยเขาก็ขอโทษทุกอย่างมันก็เลยจบแบบง่ายดายนะครับนี่คือการเอาตัวรอดในประเทศญี่ปุ่นนะครับถ้ามีคนมาด่าหรือว่ามาหาเรื่องคุณเนี่ยให้เดินหนีอย่าทะเลาะอย่าเถียงหาคนที่มีกลุ่มเยอะๆไปขอความช่วยเหลือตรงนั้นถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเดินเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นหรือเดินไปหาคนกลุ่มเยอะๆเลยฮะอย่าโต้เถียงอย่ามีปัญหากับคนญี่ปุ่นโดยเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราเป็นชาวต่างชาติยังไงเราก็เสียเปรียบคนญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่มีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นหรือว่าพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เนี่ยยิ่งหนักไปเลยนะครับทุกคนดังนั้นก็ฝากเตือนไว้นะครับขนาดผมเนี่ยหุ่นล่ำบึกมันยังกล้าท้าชกท้าต่อยขนาดนั้นด่าแบบไม่เกรงใจมวยไทยเลยนะแต่ว่า เทคนิคเนี้ยไม่ได้กินผมหรอกถ้าผมต่อยเขาเนี่ยผมเสียเงินแล้วก็ผมผิดเต็มๆนะเผลอๆโดนถูกในประเทศออกนอกประเทศญี่ปุ่นด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าผมเป็นนักมวยไทยเป็นครูมวยไทยเนี่ยยิ่ง อันตรายนะถ้าเราไปต่อยคนข้างนอกเวทีนะครับเตือนไว้อยากให้ทุกคนนั้นระมัดระวังตัวหลังจากนี้นะครับน้องๆที่มาทำงานโรงงานอยู่ตามต่างจังหวัดหรืออยู่ชนบทญี่ปุ่นเนี่ยอนาคตข้างหน้าอาจจะเจอคนญี่ปุ่นที่บูลลี่ลักษณะแบบนี้หรือว่ามาต่อว่าหรือว่าก้าวร้าวกับเรานะครับต้องเตรียมรับมือนะครับอนาคตข้างหน้าผมเชื่อได้เลยว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้จะต้องเกิดขึ้นอีกมากนะฮะก็หวังว่าทุกคนนั้นจะดูแลตัวเองรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเคารพกฎกติกาของสังคมญี่ปุ่นไม่ทำผิดกฎหมายญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่าปะทะอย่าต่อสู้อย่าทะเลาะกับคนญี่ปุ่นโดยเด็ดขาดให้เดินหนีหรือว่าวิ่งหนีหรือตะโกนขอความช่วยเหลือนะครับนั่นคือการเอาตัวรอดที่ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดเราต่อล้อต่อเถียงหรือว่าถึงขั้นลงไม้ลงมืออาจจะเป็นน้องผู้ชายคนไทยก็ได้นะครับอย่าโดยเด็ดขาดนะครับเพราะที่นี่คือประเทศญี่ปุ่นยังไงเราก็เสียเปรียบคนญี่ปุ่นนะครับแนะนำให้วิ่งหนีหรือว่าวิ่งขอความช่วยเหลือนะครับ เพราะมันคือทางรอดที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการเอาตัวรอดในสังคมญี่ปุ่นนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในประเทศญี่ปุ่นเคารพกฎหมายทุกข้อของประเทศญี่ปุ่นและใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นให้มีความสุขทำงานหาเงินเก็บเงินเยอะๆส่งกลับไปประเทศไทยเพื่อไปสร้างเนื้อสร้างตัวทำชีวิตให้มีความสุขในบั้นปลายชีวิตต่อไปนะครับส่วนตัวผมก็จะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศญี่ปุ่นให้มีความสุขที่สุดนะครับเพราะว่า สังคมญี่ปุ่นทำให้ผมได้เรียนรู้มา 12 ปีเนี่ยผมเอาตัวรอดได้สบายนะครับก็เป็นห่วงน้องๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังจะเดินทางเข้ามาทำงานแบบถูกกฎหมายก็ดีแบบหลบหนีเข้าเมืองก็ดีนะครับทุกประเทศนะครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับไม่มีสวรรค์บนดินในประเทศที่เราคาดหวังจะไปอยู่นะครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ในนั้นแน่นอนจงทำใจและก็เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับก่อนที่จะตัดสินใจเดินทางมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับและที่สำคัญเรทเงินตัวนี้ต่ำมากนะทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นนี่ลดฮวบฮาบนะครับถ้าใครคิดจะมาขุดทองที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าทองที่ญี่ปุ่นไม่มีแล้วครับมีแต่หินกรวดทรายเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็ลำบากกันทุกหย่อมหญ้าค่าแรงถูก ข้าวของแพงนะครับข้าวสารโอ้โหแพงขึ้นมากถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับก็บ่นไปเล่าให้ฟังไปจากประสบการณ์จริงนะครับผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้อยากแบ่งปันจริงๆนะครับไม่ต้องการให้มันเกิดดราม่านะแค่อยากจะเล่าสู่กันฟังและให้ทุกคนเตรียมความพร้อมในการมาใช้ชีวิตทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ และทั้งหมดนี้คือวันหยุดสุดสัปดาห์ของผมนะครับ ในช่วงฤดูหนาวที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่ภูเขาคองโกยามะนะครับ ผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ